เพื่อนๆคะวันนี้เราจะมาเรียนขับรถกันค่ะเรื่อง vorfahrt เนาะ vorfahrt หรือว่าทางเอกนะคะทางเอกแล้วก็ป้ายกำหนดความเร็วนะคะแต่ก็ยังเป็น vorfahrt อยู่นะ อือฮะโอเค เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะแล้วก็ ถ้าขาดเพื่อนคนไหนท้ออย่าท้อนะคะดูแต้วเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะ <laughs> ห้ามท้อนะบอกไว้ก่อน ห้ามท้อ เพื่อนๆ คะนี่ก็คือป้าย vorfahrt นะคะหรือว่าทางเอกนั่นเองนะคะถ้าเพื่อนๆเจอป้ายแบบนี้ก็คือเพื่อนๆได้ไปก่อนแน่นอนเนาะ แล้วก็ มันจะอยู่ตามถนนใหญ่หรือจะเป็นอยู่ตามถนนเล็กก็ได้นะคะนี่ก็คือทางเอกนั่นเองนะคะสีเหลืองตรงกลางแล้วขอบๆเป็นสีดำเนาะ เนี่ยค่ะก็คือ ได้ไปก่อนแน่นอนค่ะคนอื่นต้องรอเนาะ เพื่อนๆคะนี่คือเธอ ป้ายทางเอกนะคะแล้วก็มี30โซนอยู่ข้างเอ้30เขียนว่า คือตั้งแต่22นะคะเวลากลางคืนนะ22ถึง6โมงเช้าคุณขับได้แค่30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะแต่นี่คือทางเอกเนาะ เพื่อนๆคะนี่ก็คือ เขาเรียกว่ารถยนต์ verboten หมายถึงรถยนต์เนี่ยจะขับเข้ามาในนี้ไม่ได้นะคะถนนเส้นนี้นะคะมันจะเป็นเส้นแบบนี้เนาะ ก็คือห้ามรถยนต์ค่ะแต่เพื่อนๆสังเกตดูข้างล่างนะคะ Landwirtschaftliche Verkehr frei หมายถึงอะไรเอ่ยรถแทรกเตอร์นะคะรถแทรกเตอร์พวกรถแทรกเตอร์พวกรถ สำหรับLandwirtschaft หมายถึงพวกชาวนานะ ชาวนาแหละบ้านเราก็เรียกชาวนาชาวสวนชาวไร่เนาะแถวเยอรมันเนาะก็สามารถขับไปได้ยกเว้นรถยนต์ค่ะ Verboten เลยสีแดงสีกลมๆแดงๆข้างในแล้วก็เป็นรถยนต์ค่ะ คือป้ายที่คุณต้องรอให้คนอื่นเข้าไปก่อนนะคะนี่คือป้ายที่คุณต้องหยุดรอค่ะคุณเป็น เขาเรียกว่า Vorfahrt hat Vorrang เนาะ ก็คือคนที่มี Vorfahrt หมายถึงว่าป้ายที่บอกเขาเรียกถ้าเป็นภาษาไทยก็คงจะเป็นทางเอกอะค่ะให้ไปก่อนนะคะป้ายนี้ถ้าเจอป้ายนี้เมื่อไหร่คุณต้องรอนะ ถ้าคุณอยู่ถนนแล้วไม่เจอคุณก็ต้องรอเช่นเดียวกันค่ะ So คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะแล้ว มาเจอกันคลิปหน้าดีกว่าค่ะเกี่ยวกับป้ายห้ามต่างๆเนาะที่เยอรมันเนาะห้ามจอดทั้งหลายห้าม สารพัดห้ามค่ะเยอรมันแบบสารพัดห้ามมากเลยนะคะโอเคค่ะขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปหน้าเนาะ